สวัสดีค่ะ วันนี้ยาจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ งานแต่งของคนงบน้อย งานนี้เป็นงานของน้องชายยาเองค่ะ นี่กำลังทำขันห้าขันแปดนะคะ ที่ฝ่ายเจ้าสาวเขา request มาอยากได้ค่ะ เราก็จัดให้ นี่เป็นน้ากับป้านะคะ มาช่วยทำอาหารเพื่อที่จะเลี้ยงญาติพี่น้องตอนเย็นนี้ค่ะ เลี้ยงญาติพี่น้องทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ ก็จะเตรียมพวกเครื่องดื่มนะคะ นี่เจ้าบ่าวของเราเตรียมพร้อมแล้ว ตอนเช้าออกเดินทางได้ นี่หน้าที่ของพี่สาวนะคะ จัดแจงเครื่องเซ่นไหว้ที่จะทำพิธีนะคะ เดินแห่ขบวนตอนเช้า เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก เป็นความทรงจำ นี่ญาติพี่น้องทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลย แล้วเราก็มาทานข้าวกันตอนเช้า ทานเสร็จแล้วเราก็มาตั้งขบวนค่ะ ตั้งขบวนก็จะมีต้นอ้อยต้นกล้วยนะคะ แล้วก็เครื่องเซ่นไหว้ นี่แม่ของเราถือเงิน ตอนแรกก็จะคิดว่าเป็นงานแต่งเล็กๆนะคะ แต่ตอนนี้มีพร้อมทุกอย่างนะคะ เพื่อนเจ้าสาวประตูเงินประตูทอง เราก็มีหน้าที่แจกซองและเดินเข้ามาเลยค่ะ นี่คือเครื่องเซ่นไหว้นะคะ ทำพิธีก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ญาติพี่น้องทางฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มานั่งอ้อมล้อมอ้อมวงกันนะคะ เพื่อจะทำพิธีค่ะ นี่น้องชายของเราเองกำลังจะใส่สร้อยคอให้ภรรยานะคะ นี่มีงบน้อยก็ทำตามน้อยนะคะ ใครมีงบมากก็ทำตามกำลังของตัวเองค่ะ แล้วแต่ทางญาติผู้ใหญ่เขาจะตกลงกันนะคะนี่พอเสร็จแล้วก็มายื่นขันห้าขันแปดที่เราทำให้น้อง
Oh my god.
พอนี่เสร็จแล้วก็แม่เจ้าสาวก็หอบเงินเข้าห้องไปแล้วค่ะ ถ่ายรูปของแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะคะ พอเสร็จแล้วก็มาผูกแขนให้คำอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาว น้องชายเรายิ้มแย้มมีความสุขมากเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะคะ ญาติพี่น้อง เพื่อนบ้าน คนรู้จักนะคะ มาให้คำอวยพร ให้คำยินดีค่ะ พอเสร็จพิธีแล้วก็จะมีผู้เฒ่านะคะ ที่มาคอยจบงานให้นะคะ ชัยโยค่ะ พอเสร็จแล้วก็จะมานับเงินที่ผูกแขนนะคะอันนี้ก็จะเป็นของเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะคะ เงินก้อนนี้เพื่อที่จะไปทำทุนต่อ พอเสร็จพิธีแล้ว ฝ่ายญาติเจ้าบ่าวก็มานั่งทานอาหารค่ะ ก่อนกลับ นี่กำลังจะเตรียมตัวกลับกันแล้วนะคะ เก็บภาพเป็นที่ระลึก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ยาด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ